สวัสดีครับผมวัชรชัยตันทชนนะครับ อาอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ ก็เข้ามารักษา ที่นี่นะครับเรื่องของการทำบายพาสนะครับผม ครับ ก่อนมาที่นี่ก็ได้เข้าไปตรวจสุขภาพ เรื่องของการฉีดสีบังเอิญว่า ทำไม่ได้ในการทำบอลลูน ทางโรงพยาบาล ได้ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ รามคำแหงครับ เพราะผมมีประกันสังคมอยู่ที่นี่ครับผม แต่ก่อนหน้านี้เมื่อ สิบสอง ปีผมก็ได้ทำ บอลลูนพร้อม ใส่ขดลวดเข้าไปนะครับ ในครอบครัวผมคุณพ่อนะครับ ได้ทำการบายพาสก็คือเหมือนเป็นพันธุกรรมนะครับคุณลุงก็เป็นโรคหัวใจก็ได้รับมรดกมาจากคุณพ่อกับคุณลุงนะครับ ก็เลยแล้วก็มีปัจจัยอย่างอื่นคือเรื่องของการ ทานอาหารไม่ถูกสุขลักษณะนะครับแล้วก็เรื่องของการทำงานมีความเครียดพวกนี้จะเป็นปัจจัยในการทำให้เกิดโรคหัวใจ หลอดเลือดตีบตันนะครับ จริงๆพอหลังจากเราทำบอลลูนนะฮะก็การใช้ชีวิตปกติหายใจปกติ ทุกอย่างปกติหมด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ต้องมาทำครั้งนี้ก็เนื่องจากว่าใช้ชีวิตประมาทนะครับก็คือการทานอาหารการไม่ได้ออกกำลังกาย การไม่ได้ follow up ตามคุณหมอการทานยาไม่ตรงคือมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ครับผมหนักกว่าครั้งที่แล้วครับ เพราะเกิดความชะล่าใจครับผม มันทรมานถึงขั้นพร้อมที่จะ เสียชีวิตตลอดเวลาเลยว่ามัน คือตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเกิดเส้นเลือดอุดตันนะครับเราคิดว่าเราเป็นกรดไหลย้อนหรือเราเหนื่อยง่ายแต่มันรู้สึกว่ามัน มันมันพร้อมที่จะไปตลอดเวลาครับ เป็นอาการที่หนึ่งนะฮะเบื้องต้นคือเดินขึ้นบันไดนะฮะจะเหนื่อย ก็คือโดยที่เราก็ชะล่าใจว่ามันเกิดอะไร นะแต่เมื่อสองเดือนก่อนเกิดเหตุการณ์ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ รู้สึกว่าปวดร้าวลงแขนนะครับแล้วก็ ปวดตึงขึ้นมาที่ต้นคอนะครับแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยง่ายแล้วก็มีอาการเหมือนจะเป็นลมนะครับ ก็เลยไป คิดว่าจะไปออกกำลังกาย แต่ไม่ไหวครับก็เลยต้องไปโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอตรวจครับผม แต่พอคุณหมอขอทำการตรวจแล้วก็ขอเจาะเลือดนะครับ คุณหมอเลยแอดขอการแอดมิดโดยด่วนเพราะว่าค่าเลือดเรา ผิดปกติครับผม ในเบื้องต้นนะฮะฉีดสีแล้วก็จะเพื่อจะทำบอลลูนแต่ทำไม่ได้นะฮะคุณหมอก็เลยจะต้องส่งตัวมาที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ในในในสิทธิ์ของบัตรประกันสังคมนะครับ ก็ ตกใจครับตอนที่อยู่บนเตียงนะครับก็รู้สึกจะช็อกไปเลยครับ ตอนที่คุณหมอ มา อธิบายนะ ว่าการขั้นตอนของการทำบายพาสเป็นยังไงเรารู้สึกว่าจากการที่เรา กลัวนะฮะรู้สึกว่า ความกลัวหายไป นะฮะเพราะว่าผมอยู่ในเคสของที่ไม่ได้วิกฤตนะฮะยังมีผ่าตัดแบบไม่ต้องวิกฤตนะครับ ก็ปลอดภัยดีครับก็ปกติเหมือนเข้าห้องผ่าตัด เคสเล็กๆทั่วๆไปความรู้สึกของผมนะครับครับผม เนื่องจากคุณหมอได้อธิบายละเอียดมากเลยครับ ก็ช่วงพักฟื้นในโรงพยาบาลหลังจากผ่าตัดก็ ก็มีเจ็บเจ็บแผลนะครับแต่การหายใจหรืออะไรต่างดีขึ้นมากเลยครับดีกว่าตอนที่ ก่อนทำการผ่าตัดนะครับ หลังจากออกไป อยู่บ้านนะครับพักฟื้นที่บ้านแล้วก็ปฏิบัติตามคุณหมอคือมีการเป่าลูกบอลนะครับแล้วก็พยายามที่จะเดินสำคัญมากเลยครับตรงนี้เพื่อที่จะให้ปอดเราอะฮะ ทำงานไม่แฟบ นะครับ ถ้านอนติดเตียงรับรอง ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ ก็ การรับการรับประทานอาหารก็ สำคัญมากเลยครับต้องไม่ทานเค็ม นะครับเพราะว่ามันมีผลเรื่องของการบวม นะ ตรงนี้แล้วก็ลดมันลดหวานนะครับก็ใช้ชีวิตต้องอยู่ใน ระเบียบหน่อยครับผมเพื่อให้ร่างกายกลับมา มาแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ก่อนรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าชีวิตมันช้าไปหมดเลยแล้วก็ เดินเหินอะไรรู้สึกว่า ทรมานมากแต่หลังจากเราทำแล้ว นะ พักฟื้นไปประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยครับหายใจแล้วสะดวกขึ้น หน้าตาสดใสเดินเหินเราไม่เหนื่อยนะครับรู้สึกว่า มั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับผม ก็ต้องฝากนะครับ พยายามเช็คตัวเองว่า เรามีอาการยังไง แต่อย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ยมันคือโรคคาบเกี่ยวกับกรดไหลย้อน หรืออาการ ต้นคอเสื่อมนะครับให้คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นโรคหัวใจไว้ก่อนเลยนะครับอันดับแรก นะฮะให้คิดจากการที่เป็นโรคร้ายก่อนนะครับเพื่อที่จะมาหาหมออย่าไปคิดจากเบานะฮะโรคเบานะครับ นะฮะ เรื่องของการปวดร้าว นะฮะ เลือดไม่ไหลลงแขนก็สำคัญนะครับปวดตึงหรือคล้ายจะเป็นลมหายใจลำบากสำคัญมากเลยครับถ้ามาไม่ทันหมอ นะฮะเราก็อาจจะเสียชีวิตการผ่าตัดถ้าเราอยู่ในไม่วิกฤตคุณหมอก็จะผ่าตัดทำให้ ความเสี่ยงเราลดน้อยลงแต่ถ้าวิกฤตมาแบบไม่รู้สึกตัวเนี่ยก็มีสิทธิ์อันตรายมากครับผม ก็ในส่วนของ เอ่อ คนที่ยังไม่เป็นนะครับ พยายามที่จะต้องทานอาหาร ที่มีประโยชน์นะครับไม่ทานเค็มไม่ทานมันลด ของหวานนะครับลดน้ำตาลลงแล้วก็ต้องออกกำลังกาย เท่าที่ร่างกายเราเหมาะสมกับอายุและวัยนะครับผม ทำให้เป็นกิจวัตรแล้วก็มีระเบียบวินัยนะครับ แล้วถ้าใครที่ทานยาอยู่ก็ต้องพยายามทานยาให้ตรงเวลาแล้วก็ follow up กับคุณหมอตามนัดนะครับครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ แน่นอนครับถ้าเรารอดชีวิตแล้ว ต้องขอบคุณคุณหมอทีมงานพยาบาลทุกคน ที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลนี้คือเป็นบุคลากรที่สำคัญมากที่ทำให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับนะบริการก็ที่นี่ถือว่าดีมากเลยนะครับผม นะฮะก็คุณหมอก็ อธิบายเรา จนเรารู้สึกสบายใจไม่กลัวในการที่เราจะรับการผ่าตัด ส่วน พยาบาลก็ดูแลเราได้ดี นะครับผม